อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นหาปลาครับคุณผู้ชมครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นหาปลา อยู่เขื่อนราษีไศลนะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเบิ่งกันว่า เพิ่นสิได้บ่นะครับเพิ่นกำลังลากขึ้นมาแล้วครับ นี่แหละครับบรรยากาศของการหาปลานะครับ ในบริเวณของเขื่อน ราษีไศลครับ อ่ะมาแล้วครับคุณผู้ชมครับพุ่นละ เพิ่นกำลังลากขึ้นมาแล้ว เป็นยังไง อ่ะเป็นยังไงติดบ่ครับ
ติดศูนย์
ว้าติด
ว่างกับติด
อ่ะเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ครับคุณผู้ชม อ่ะยังบ่ทันได้ครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับลองใหม่เพิ่นว่า อ่ะลองกันใหม่ๆพุ่นทั้งพุ่นเพิ่นก็สิตึกแหครับคุณผู้ชมทั้งพุ่นละครับ พุ่นละเพิ่นกำลังพายเรือมาแล้วทั้งพุ่น อ่ะเตรียมความพร้อมแล้วเพิ่นว่า อ่ะเตรียมแล้วครับคุณผู้ชม
ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
อ่า เอาละเอามาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมมาไหน เป็นยังไงเพิ่นวานแหเพิ่นตึกแหลงไปแล้วครับ บริเวณหาปลานะครับเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้ำแรงทีเดียวครับวันนี้
ตอนต่อไป
อืม โอ้น้ำแรงครับคุณผู้ชมครับ น้ำแรงครับคุณผู้ชมไหลพัดเรือไปเลยครับคุณครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิดึงขึ้นแล้วครับพุ่นแล้วครับมองเพิ่นเริ่มดึงขึ้นแล้ว
ไหนอ่ะไปซื้อป่ะครับ ตามไปซื้อป่ะซื้อเป็นป่ะ
เป็นวิถีชีวิตนะครับของการทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นนะครับ เป็นวิถี
ไม่ไปไม่ได้
ชีวิตของชาวบ้านนะครับ บริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับอำเภอ ราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพุ่นละเพิ่นกำลังดึงขึ้นอยู่ครับพุ่นทั้งพุ่น เพิ่นกำลังดึง
เราแค่ร้องเพลงเฉย
อ่าเพิ่นเพิ่นถอดแหลงไปนะครับ เพิ่นหว่านแหลงไปแล้วกำลังดึงขึ้นครับทั้งพุ่นละ
ติดปลาหรือไม่
พุ่นละครับคุณผู้ชม
โอ้ยติด
อืม พุ่นละครับเพิ่นก็เห็นปลาอยู่ตัวหนึ่งครับนาสิได้ตัวหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งส่วนอื่นๆครับ